กลับมาที่ JENNA NICK อีกครั้งค่ะ JENNA NICK คือใคร เขาเป็นนักแสดงสาวชาวมาเลเซียนะคะวัย 25 ปี ที่ก่อนหน้านี้โดนทัวร์ลงอย่างหนัก ถึงการตั้งชื่อตัวละครแบบไม่รู้สี่รู้แปดนะคะในหนังของเธอว่า LISA BLACKPIG ซึ่งเรื่องนี้นะคะแฟนๆได้ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเธอมีจุดประสงค์ที่ไม่ดีนักในการใช้ชื่อนี้นะคะ แล้วก็เพื่อต้องการเกาะกระแสให้หนังของเธอดัง โดยใช้ชื่อหนึ่งในตัวละครว่า LISA BLACKPIG นั่นเองค่ะแต่กลับปรากฏนะคะว่าชื่อนี้ทำให้เหล่าบลิงคือชาวมาเลแล้วก็อินโดนีเซียเองเนี่ยที่นับถือศาสนาอิสลามไม่พอใจกับพฤติกรรมของเธออย่างแรงในการตั้งชื่อตัวละครแบบนี้ เพราะเอาจริงๆเนี่ยคำว่า pig มันสื่อถึงความสกปรกนะคะแล้วก็ถือเป็นการดูหมิ่นน้อง LISA BLACKPINK ซึ่งได้สร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าบลิงคือทั่วโลกด้วยปัจจุบันค่ะ account ใน IG ของเธอได้กลับมาถูกเปิดอีกครั้งตามปกติแล้ว และเธอก็ได้ออกมาแถลงข่าวขอโทษไปนะคะเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เอง ถึงกรณีของชื่อตัวละครในหนังของเธอว่า LISA BLACKPIG ค่ะ แอดมินขอแปลบทความมาจาก malaymail.com นะคะ ซึ่ง JENNA NICK เนี่ยเขาได้ออกมาขอโทษในงานแถลงข่าวหลังจากที่มีเหตุการณ์ปะทุเกิดขึ้นในโพสต์ Instagram เกี่ยวกับการเปิดเผยชื่อตัวละครครั้งแรก โดยเธอได้บอกว่าในฐานะผู้กำกับแล้วก็ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่อง The Lane ฉันขอรับผิดชอบแล้วก็ขอโทษทุกคนที่ทำให้ขุ่นเคืองใจ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บจากคำบรรยายใต้ภาพก็คือ LISA BLACKPIG นั่นแหละค่ะ ซึ่งภายหลังนะคะเธอเองก็ได้อัพคลิปนี้ที่ได้กล่าวคำขอโทษลงทาง IG ว่าหวังว่าสิ่งนี้เนี่ยจะกระจ่างขึ้นทันทีสำหรับสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น แล้วก็สำหรับทุกคนที่ได้รับบาดเจ็บจากคำพูดและการกระทำของฉัน ฉันขอโทษจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็โปรดใช้เวลาของคุณในการฟังและทำความเข้าใจ ก่อนที่จะตัดสินและเขียนบางสิ่งลงไป จากนั้นค่ะเป็นคำแถลงการของทนายส่วนตัวของเธอเองนะ ซึ่งได้มีการกล่าวเพิ่มเติมว่า JENNA NICK เนี่ยจะดำเนินคดีนะคะทางกฎหมายกับผู้ที่ใส่ร้ายเธอทางโซเชียลมีเดียอีกด้วย แล้วก็ยังไม่ได้หมดเพียงแค่นั้นนะคะ ทนายของเธอยังได้ชี้แจงถึงการมีอยู่ของตัวละครที่ชื่อว่า LISA BLACKPIG โดยอ้างว่าเธอเป็นบรรณาการให้กับน้อง LISA BLACKPINK ซึ่งชื่อ LISA BLACKPIG ไม่ได้เป็นตัวแทนของ LISA จากวง BLACKPINK แต่อย่างใด เธอเป็นเครื่องบรรณาการให้กับ LISA BLACKPINK เนื่องจากตัวละครในภาพยนตร์ไม่สามารถอยู่ในระดับเดียวกันกับ LISA BLACKPINK ได้ ซึ่งเอาจริงๆสำหรับแอดบอกเลยว่าแอดยังงงนะคะบทความอันนี้อยู่ เหมือนทนายกำลังจะบอกว่าชื่อนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับน้อง LISA BLACKPINK เลย เพราะว่าตัวละครตัวนี้ไม่สามารถอยู่ในระดับเดียวกับ LISA BLACKPINK ได้อยู่แล้ว อันนี้คืองงนะคะ บอกตามตรงเลยว่างง ถ้ายังไงใครฟังภาษามาเลเซียออก แอดเห็นเคยมีเพื่อนท่านหนึ่งอะค่ะ เคยเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปก่อน แล้วก็เคยแปลบทสัมภาษณ์ครั้งก่อนเนี่ย ให้เพื่อนๆได้อ่านกัน ยังไงถ้าจะกรุณาอีกสักครั้งนะคะ แอดอยากทราบเพิ่มเติมจริงๆ ว่าสรุปเนี่ยในคลิปคือทนายเขาสื่อสารออกไปว่ายังไงบ้าง แล้วก็จะมีชื่อตัวละครตัวนี้อยู่ในหนังของเธอต่อไป อีกหรือไม่ แล้วก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ใน Instagram ของเธอไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ยังไงแอดรบกวนเพื่อนๆที่พอฟังออก ช่วยแปลให้เพื่อนๆทุกคนได้หายข้องใจในส่วนนี้กันหน่อยนะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็แอดมินขอนำคลิปนี้มาฝากให้ทุกคนรับฟังกันไว้ เพียงเท่านี้ค่ะ